สวัสดีครับพบกับงัดแงะการช่างนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับการติดกล่อง PSI ใน toyota revo นะครับหรือว่า fortuner นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นสายของงัดแงะการช่าง2เส้นนะครับอันแรกก็จะเป็น สายไฟเลี้ยงกล่องนะครับสายไฟเลี้ยงกล่องแบบที่จุดบุหรี่นะครับ อันที่2นะครับก็จะเป็นสาย AUX นะครับของ toyota อันนี้จะเป็นจอเดิมๆรถเลยนะครับ วิธีตั้งง่ายๆครับอันดับแรกเราก็นะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับที่จุดบุหรี่ เสียบเข้าไปที่ตัวรถนะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับรถแล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วสาย
ค่ะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
AUX นะครับสาย AUX ก็เสียบไปตรงนี้นะครับ revo จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับช่องเล็กๆนะครับ ตรงเสียบฟังเพลงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งก็มาเสียบเข้าที่กล่อง PSI นะครับ PSI มันจะมีรูเสียบอยู่2อันแค่นั้นเองนะครับ ก็ AV ฝั่งนี้นะครับ นี่คือเสียบ AV อันนี้ก็จะเป็นเสียบช่องไฟเลี้ยงนะครับ มาดูที่เครื่องเล่นนะครับกดไปที่โหมด AV นะครับ กดไปที่โหมด AV นะครับ เราเลือกที่โหมด A ทับ V นะครับ ที่เครื่องเล่น A ทับ V จากนั้นก็เสียบไฟเลี้ยงกล่องได้เลยนะครับ อันนี้สิ้นสุดการติดตั้งแล้วนะครับนี่พร้อมใช้แล้วนะครับไม่ถึงนาทีอันนี้ผมใช้มือเดียวด้วยนะครับในการติดตั้ง เสียบแค่2เส้นเท่านั้นเองนะครับ revo นะครับ เสียบแค่สายไฟเลี้ยงกับสาย AUX ข้างกันตรงนี้นะครับกล่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับอันนี้ ในรุ่นที่มารีวิวเป็นกล่อง PSI S3 นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้ง S3 และ S4 รถจอเดิมๆนะครับยังไม่ปลดล็อกก็สามารถติดตั้งได้นะครับ อันนี้เดิมๆเลยรถยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับสามารถไปปลดล็อกทีหลังได้นะครับ ปลดล็อกหน้าจอทีหลังได้ อันนี้คือสิ้นสุดการติดตั้งแล้วต่อไปก็เป็นการใช้งานนะครับ เราก็เลือกลองดูนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นทีวีนะครับ ก็เลือกช่อง นี้ช่อง PSI นะครับ นี่เราก็ดูทีวีในรถยนต์ได้แล้วครับดูทีวีดู YouTube ได้สบายเลยนะครับทีวีออนไลน์ YouTube ออนไลน์ได้สบาย นะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับคุณภาพของภาพและเสียง ภาพชัดเจนนะครับภาพชัดเจนนะครับ เสียงเดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อย
พี่ตำรวจ ไม่ได้จับไฟแดงนะจับนี่แหละ
อันนี้เสร็จแล้วนะครับการติดตั้ง revo เห็นไหมผมถ่ายคลิปเนี่ยไม่ถึง2นาที
หลังตัวโน้ต
เปิดเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับอันนี้สั่งงานผ่านรีโมทนะครับไม่ได้สั่งงานผ่านมือถือสั่งงานเปิดที่รีโมทเลย ส่วนกล่องท่านผู้ชมแล้วก็สามารถ ขอลดเสียงแป๊บนึงนะครับ ส่วนกล่องสามารถเก็บซ่อนไว้ใครจะออกแบบมาซ่อนใต้คอนโซลได้ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับหรือว่า จะเอาไว้ในเก๊ะเก็บของก็ได้นะครับเก๊ะเก็บของตรงนี้นะครับแล้วก็อาศัยไล่เข้ามาตรงนี้หรือว่าไล่เข้าไปจากด้านหลังก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับของแต่ละบุคคลว่าจะเก็บไว้ตรงไหนได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่ว่าจะดัดแปลงว่าเก็บไว้ตรงไหนบางคนเขาก็วางไว้ตรงนี้เพราะว่าพื้นที่ revo มันจะใหญ่ครับอันนี้ก็ วางไว้แล้วก็ม้วนสายเก็บก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ ก็สิ้นสุดการติดตั้งใน revo นะครับรุ่นนี้ ครับ ติดตั้งเองง่ายๆผู้หญิงก็ติดตั้งได้นะครับ revo ตัวนี้จะเป็น revo E พัทนะครับ E พัทจอหน้าตาแบบนี้นะครับหรือว่าจอรุ่นไหนก็ได้ จอที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยครับเหมือนแท็บเล็ตอย่างเงี้ยรุ่นที่เป็นแท็บเล็ตอย่างเงี้ยจะติดตั้งได้ขอให้แต่มีโหมด A/V นะครับ จำง่ายๆว่ามีโหมด A/V นะครับถ้าปรากฏ AUX มันจะได้แต่เสียงนะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ
เห็นไหม ครับ
แม่สองคนนะครับ
เราต้องเป็นโหมด AV นะครับจะได้ทั้ง Audio แล้วก็วิดีโอนะครับเต็มจอ ภาพเต็มจอนะครับชัดเจนนะครับ โอเคครับก็ฝากไว้นะครับอุปกรณ์ซื้อได้ที่งัดแงะการช่างนะครับหรือว่า ในเพจ Facebook งัดแงะการช่างนะครับรีวิวก็ดูได้ YouTube ในช่องงัดแงะการช่าง หรือจะสั่งใน Shopee ก็ได้มีขายแล้วนะครับ Shopee ร้านงัดแงะการช่างพิมพ์เข้าไปเลยนะครับอุปกรณ์ต่อกล่อง PSI กล่อง 2ID ในรถยนต์คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ